กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike วันนี้ EP ติดกันแต่คนละวันนะสังเกตในเสื้อ <laughs> คือวันนี้ผมมี ไอเทมมาแนะนำนะฮะก็คือเป็นตัว ติดหมวกยี่ห้ออะไรเงี้ย TUYU <laughs> ยี่ห้ออะไรอ่ะอ่านให้ผมฟังหน่อยเพื่อนๆนะผมอ่านผิดก็จะมีประเด็น <laughs> ก็คือเป็นตัวติดหมวกแบบนี้คือปกติเราจะทำแบบเอาใช้เอากาวก็เรียกว่า ภาษาพวก biker เขาจะเรียกว่ากาวมหาอุดก็เอามาปั้นแล้วก็ เหมือนตัวเนี้ยอันนี้ เอาตัวอันนี้มาดูกัน <coughs> คือ ปั้นให้มันเป็นรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็จะติดตั้งไอตัวคลิปล็อกแล้วก็ตัว J เข้าไปเพื่อจะติดกล้องเป็นกล้องติดหมวกอะนะ ทีนี้ผมลองดูว่า ถ้าเกิดว่ามันมีตัวล็อกที่มันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ลองไป search หาดูว่ามันจะมี item ตัวไหนที่สามารถทำได้บ้างอะไรเงี้ย ก็เลยได้ตัวนี้มาราคาไม่แพงนะ200กว่าบาท100กว่าบาทก็มีแต่อย่าเสี่ยงเลย <laughs> มัน100กว่าบาทมันจะเป็นตรงๆนะมันจะไม่แบบมันจะเป็นแบบ เหมือนว่าพลาสติกมันอ่อนได้อะไรเงี้ยโค้งไปตามหมวกอะไรเงี้ยแต่ไอตัวนี้200กว่าบาทมันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ ไม่รู้ติดได้ป่ะเนี่ย โอ้ค่อนข้าง นี่นะ มันถ้าเป็น AGV เนี่ยน่าจะโอเคนะเดี๋ยวไปดู AGV ก่อน อะไรวะ
กล่องอันนี้ไง
ออกกล่องนี้เหรอโอเค นะถ้าเป็น AGV น่าจะโอเคกว่าผมว่านะเพราะว่าลักษณะของมันโค้งโค้งมากๆโค้งพอสมควรเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยตัวส่วนตรงเนี้ยเห็นไหม ส่วนที่เป็นจมูกของมันนี่ค่อนข้างโค้งเลยซึ่งตัว AGV เนี่ยเห็นไหม มันโค้งมาอย่างนี้ เนี่ย
พอดีเป๊ะ
ถ้าเป็น AGV เนี่ยโอ้โห เป๊ะเลย เอาเป็นว่าติด AGV เลยแล้วกัน <laughs> ที่แรกว่าจะเอามาติดโซแมนเพราะว่า โซแมนจะเป็นหมวกหลักในการใช้งาน AGV ผมจะ คือผมซื้อมาผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าแบบซื้อมาแบบ ประดับบารมีเฉยว่ากูก็มีหมวกคาร์บอนนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัวนี้ราคาไม่แพงครับบอกคุณเมียราคาไม่แพงครับตัวนี้ซื้อมา 2,000 กว่าบาท โอเคครับ เดี๋ยวลอง AGV ติดได้ไหมเนี่ย ถ้าติดกับ AGV ก็อยู่ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมลองติดให้ดูเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตัวโซแมนน่าจะติดไม่ได้แล้ว เพราะว่าโซแมนมี
มันเป็นเหลี่ยม
คางมันใหญ่อะคางมันใหญ่ ผมต้องพรุ่งนี้ผมจะต้องไปซื้อกาวมหาอุดแล้วก็เพื่อเอามาแปะตรงนี้นะฮะ ว่า จะไอ้นี่ได้ไหม เนี่ย โอ้ มันไม่ค่อยไอ้นี่นะ เนื้อที่มันจะน้อยไปอะ เนื้อที่เพราะว่า ส่วนตรงเนี้ยคางเนี่ยมันจะใหญ่มากนะฮะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มตัดตัวนี้ จริงๆมันแถมกาว 3M มาด้วยนะ ผมเนี่ยมือบอลแกะเล่นแล้วไม่รู้อีหนูอีนี่ ก็ พอแกะเล่นไปแกะเล่นมาก็ หาย ตลกสิ้นดี
เขาก็แถมมาให้ ถามหา แล้วพอติดเสร็จก็จะหาเจอ
มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสัจธรรมของมัน เสียดายว่าจะเอามาติดตัว โซแมน
มันไม่เอาโซแมนออกก่อนมันบัง
ฮะ บังเหรอ โอเค เอาตัวโซแมนออก เอาโซแมนมาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวติดตัว AGV ก่อนนะ ติดตัวนี้ก่อน เพราะว่าสมัยสาวๆทำงานอยู่แถวฮาเร็กนะ คนละเรื่อง ทำงานบอล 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 คาสิโน นะ ติดเรียบร้อยแล้ว ผม
เรียบร้อยยังไงยังไม่ติด
หมายถึงว่าติดกาวเนี่ย ติดเรียบร้อยแล้ว ก็จะรอติดที่หมวก ผมต้องบอกเพื่อนๆตรงนี้นะฮะว่า ในการรีวิวแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ค่อยได้เตรียมการหรอกฮะ ผมมีอะไรผมก็จับมาใส่ให้เพื่อนๆดูแต่ ที่ลำบากมากๆคือทุกครั้งที่รีวิวนะต้องปิดพัดลมนะ ก็จะเหงื่อไหลใครย้อยกันเลยทีเดียวนะ ไม่ได้ติดในห้อง ไม่ได้แบบรีวิวกันในห้องแอร์นะ บ้านผมไม่มีแอร์นะ บ้านจนนะ เพื่อนๆไหนอยากบริจาคแอร์ก็บริจาคได้นะ
ตอนแรกซื้อเพราะอะไร ตอนแรกซื้อเพราะอะไร
ชื่ออะไร
ซื้อแอร์
เขาบอกว่าร้อนไง
เราไม่ได้เปิดนะ
ยังไม่เปิดติดมาแล้วไม่เปิดบอกว่ามันหนาว ก็คือแบบประมาณว่า ติดไว้ก่อนนะ อ่ะกาวออกเรียบร้อยแล้ว อ่ะเรามาติดกันนะตรงนี้นะอีกอย่างพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น พี่ใจเย็น มา โอ้โห เป๊ะเลยฮะเข้ากันเป๊ะเลย นะนี่บลูทูธพารานินะไม่ได้รีวิวนะตัวนี้ ดีอยู่อันนี้พารานิ M10 ตอนนี้มันออก M20 แล้วเดี๋ยวนี่แหละ เดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อตัวพารานิตัวใหม่อยากจะบอกว่าพารานิตัวนี้คือค่อนข้าง คือที่เอาตัวนี้ก็เพราะว่ามันในนี่ด้วยมันสามารถเชื่อมต่อได้4ตัวนะฮะถ้าตัวเก่าที่ผมเคยใช้อยู่เป็นไอตัววิโมโต แต่เสียงดีกว่าวิโมโต V8 เสียงดีกว่าแต่พารานี้มันจะมีการได้เรื่องของการ connect นะฮะ กูก็ไม่ดู โอเค ติดตรงนี้ ได้ AGV พอดิบพอดีนะฮะ นี่ลักษณะออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ
Okay.
ทำไม
ติดกับหัว แล้วแน่นด้วยนะเนี่ย ขออภัย
เออก็นึกว่าจะถามว่ามันถูกด้านไหม
เรียบร้อยกลับด้านเรียบร้อย อ่ะ
Phone connected.
ยังไม่คอนเน็กสิกู
Speed dial. Goodbye.
บายก็บาย เอา นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้ เทคไหม <laughs> ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นตัวติดหมวกของยี่ห้ออะไรที่มันตกลงไปเมื่อกี้แหละ นะ ตัวละ200กว่าบาทเพื่อนๆก็ลอง หามาใช้ดูนะครับ ถ้าเป็นหมวกที่มีลักษณะโค้งหมวกลักษณะนี้ก็จะ เข้ากันได้พอดิบพอดีนะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมากรีวิว ที่ติดหมวกให้ดูนะฮะ240 บาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดมีถูกๆก็มีลองหาดูในแอปส้มแอป ส้มแอป Lazada มันแอปอะไรวะสีเหลืองนะสีอะไรสีน้ำเงิน
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละ ลองไปหากันดูนะฮะ
สีนั่นแหละสีส้ม
ไม่แพงมาก 2-3 วันก็เขาก็มาส่งแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่ตอนอยู่บ้านคนเดียวมันไม่มาส่งหรอกตอนอยู่กับเมียมันชอบมาส่งของ <laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะฮะให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีออกมาหน่อยดีไม่ดีก็ไม่รู้อะแต่กูทำมาดีหมดอะ <laughs> ก็แล้วแต่คนจะนานาจิตตังนะฮะก็ตั้งใจทำให้คนที่เขาอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคงานเข้าแล้ว ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ